ก็สำหรับคุณเป้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องออกแบบตารางให้นะครับก็เป็นวันๆดีกว่านะครับ ก็แบบนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับก็คือสมมุติว่าวันแรกนะครับผมจะออกแบบให้ฝึกอกแบบนี้เรามาเคลียร์กันครับว่าแต่ละวันมันมันอยู่ที่ Lifestyle เราผมยกตัวอย่างนะครับเช่นก็คือสมมุติว่าฝึกฝึกอกนะครับ ฝึกอกในลักษณะนี้ก็คือสมมุติว่าเรามาปรับโปรแกรมใหม่ว่าท่าแรกเราฝึก dip นะครับ ฝึก dip bar เดียว ก็ dip bar คู่นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ วิดพื้น ท่าอะไรนะ diamond push up วิดพื้นท่า decline push up แล้วก็วิดพื้นปกติทั้งหมดห้าท่านะครับแล้วก็สมมุติเราใส่ท่า knee push up นะครับเป็นหกท่าดังนั้น ก็คือเราเคยฝึกมาห้าสิบเซตนะครับ ก็คือห้าท่าห้าสิบเซตใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับเมื่อเราเพิ่มมาหกท่านี้ให้เราก็คือลดจำนวนเซตลงนะครับให้มันได้ก็คืออย่าให้ต่ำกว่าห้าสิบผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเจ็ดหก ถ้าเราเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกสี่สิบสองนะครับหรือว่าท่าละแปดเซต แปดหนึ่งแปดแปดสองสี่หกแปดสามสี่แปดสี่สองแปดหกสี่สิบแปด สี่สิบแปดเซตนะครับ สี่สิบแปดเซตก็ก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าเป็นหกท่าเอาง่ายๆนะครับก็ คือสักห้าสิบเซตคือผมไม่ไม่แนะนำให้ให้เพิ่มเซตเยอะเกินนะครับก็ คือถ้าเราไปเพิ่มก็คือลักษณะนี้ครับสมมุติว่าเราเพิ่ม ก็คือเดิมเราฝึกห้าสิบเซตนะไอ้จำนวนท่าเราค่อยค่อยคุยก่อนจำนวนเซตอะ ห้าสิบเซตนะครับ volume มันอยู่ที่ห้าสิบเซต เมื่อเราเพิ่มไป ไปอีกท่าหนึ่งเป็นหกท่านะครับ เราจะเพิ่มเป็นก็คือหกสิบเซตทีเดียวเพิ่มสิบเซตผมว่ามันเยอะไปนะครับก็ผมไม่แนะนำด้วยว่าเวลาอีก อะไรอีกหลายปัจจัยนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับผมว่าก็คือสมมุติว่าเราเพิ่มเอาง่ายๆนะครับ ก็คือท่าละแปด แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปดเซตก็ได้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็พื้นพื้นพื้นเดิมเราฝึกห้าสิบ มันอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับเวลาด้วยครับถ้าเวลาเรา เวลาเรา เวลาเราเยอะก็โอเคอยู่แต่ถ้าเวลาเราไม่พอนะครับ เราก็จะมาฝึก ก็คือจำนวนเซตเยอะๆก็ไม่ได้นะครับให้เรากำหนดอย่างน้อยก็คือลองคิดดูนะครับว่าหนึ่งท่านะครับ เราฝึกสักประมาณสักหกถึงเจ็ดเซต ก็คือโอเคนะครับผมว่าไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับหกท่าก็ได้ท่าละเจ็ดเซต เราให้เราคำนวณเอาครับถ้าเวลาน้อยเดี๋ยวนี้วิธีการฝึกเป็นเป็นแบบนี้นะครับถ้าวันนั้นนะครับตรงกับวันหยุดนะครับถ้าวันนั้นตรงกับวันหยุดให้เราตื่นเช้ามาแล้วก็เราสามารถฝึกโปรแกรมอกได้เลย ฝึกตอนท้องว่างกาแฟดำแล้วก็ฝึกได้เลยแล้วครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับฟังนะครับปิดท้ายนะครับ ให้เรา cardio กระโดดเชือกอะไรก็ได้โซนสองนะครับหลังฝึกทันทีอ่าแล้วก็ในกรณีที่ว่า สมมติว่าก็คือ ถ้าเราตื่นเช้ามาเราฝึกทันนะครับแต่ว่าทีนี้ก็ เวลานะครับ cardio ไม่พอนะครับผมแนะนำนะครับก็สมมุติเราทำงาน เราเลิกจากงานนะครับ เลิกจากงานมาปุ๊บก็เราอย่าเพิ่งกินมื้อที่สองนะครับ เราให้เรา cardio ก่อน ก็คือฝึก weight เช้า ก็คือวันนั้นน่าจะต้องจบ ทั้ง weight และ cardio นะครับแล้วคือ คือกลับมาปุ๊บอ้าวอย่าเพิ่งกินอะไรนะครับกาแฟดำน้ำแล้วก็ cardio ไปก่อนเข้าโซนสองไปก่อน แล้วก็ถึงค่อยกินมื้อสุดท้ายนะครับ มื้อสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าเราฝึกเช้าแต่สมมุติว่าในกรณีนะครับ ที่เราก็คือไม่มีเวลา เราฝึกไม่ทันเราต้องว่างในช่วงเย็นอย่างเดียวก็ ให้เรานะครับฟังนะครับ ให้เราฝึกก็คือโปรแกรมหลัก สมมุติเราฝึกกันห้า ห้าสิบเซตนะ ฝึกกันห้าสิบเซตแล้วก็ถ้าเราไหว ให้เรา cardio ถ้าเราไหวให้เรา cardio นะครับ แต่ถ้าเราไม่ไหวนะครับ หลังฝึกเราก็ไม่ต้อง cardio ก็ได้อ่าก็คือก็คือแต่ผมแนะนำนะครับ ถ้า cardio ได้จะดีมากนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างมันอยู่ที่ Lifestyle นะครับ ก็ถ้าตรงวันถ้าวันนั้นวันฝึก โปรแกรมหลักอะไม่ว่าวันฝึกโปรแกรมหลักหรือไม่หลัก ถ้ามันตรงวันหยุดนะครับ ตื่นเช้ามาฝึกตอนท้องว่างได้เลยอ่าโอเค แค่นี้แหละครับ และจำไว้ทุกครั้งนะครับ คุณเป้จะต้องก็คือปิดท้ายด้วย cardio ยังไงก็ได้ต้องปิดท้ายด้วย cardio นะครับ นอกจากว่าไม่ไหวจริงๆครับ เหมือนกับว่าก็คือปิดท้ายด้วย cardio เนี่ยมันคือโอกาสทองครับที่เราจะสามารถดึงไขมันออกไปใช้เป็นพลังงานได้นะครับเนี่ยครับที่ทำให้เราเรียนนะครับให้เรามาเรียนรู้บริบทร่างกายนะครับ เรามีความรู้เราจะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าคุณเป้ก็คือผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณเป้ก็คือสมมุติว่าคำนวณดูนะครับ ถ้าฝึกช่วงเช้าไม่ทันไม่เป็นไรครับ ถ้าฝึกเช้าทันนะครับ ผมแนะนำนะครับ ฝึกเราคิดว่าโปรแกรมหลักอะชั่วโมงครึ่ง สมมติเราตื่นก่อน ฝึกประมาณสักไม่เกินชั่วโมงครึ่ง ถ้าเราตื่นมาเราต้องขยันตื่นนะครับตีห้าเราตื่นมาทันปุ๊บอ้าวเราฝึก weight ปุ๊บไม่เป็นไรครับ ตอนเราเวลาไม่พอตอนเย็นค่อยไป cardio เอากันนะครับ กลับมาปุ๊บกาแฟดำก็ cardio แล้วก็ค่อยทานมื้อที่สองนะครับ แต่ถ้าคุณเป้นะครับฝึกตอนเช้านะครับ มื้อตอนเที่ยงนะครับ มื้อแรก breakfast นะครับ กินสามารถจัดเต็มได้เลยอัดแป้งอัดอะไรได้เต็มที่เลยครับ มื้อสองครับต่อก่อน cardio เราก็คือกาแฟดำกลับมาสมมุติเราเลิกงานมาก็ เราเรากินกาแฟดำแล้วก็ cardio หลังฝึกนะครับ ก็มื้อที่สองเราก็ตัดแป้งไปเลย กินแค่โปรตีนไขมันอะไรพวกนี้ได้อยู่ครับ